การเลิกกันระหว่างสามีภรรยาสิ่งที่เป็นการทำร้ายลูกที่สุดก็คือการที่ไม่ให้พ่อสามารถดูแลลูกหรือไม่ให้พ่อได้เจอลูก โดยเฉพาะหลายเคสนะเคสที่เป็นลูกสาว ลูกสาวเนี่ยเขาต้องการเพศชายมากต้องการพ่อมาก ถ้าเราการลูกสาวไม่ให้เจอพ่อสิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกสาวก็จะโหยหาพ่อนะครับ แล้วก็บางทีผู้หญิงหลายคนเนี่ยเวลาเลิกกับสามีเนี่ยก็จะเกลียดสามีตัวเองใช่ไหมครับ แล้วก็จะเล่าความไม่ดีของสามีให้ลูกฟัง โดยเฉพาะเวลาเราเล่าสิ่งเนี้ยให้ลูกสาวฟัง ลูกสาวก็จะเกิดอาการเกลียดเพศชาย หรือไม่ก็กลายเป็นแบบไม่กล้าแต่งงานไม่กล้าชอบผู้ชายเลย หรือไม่กล้ามีครอบครัวเลย หรือผู้หญิงบางคนที่มีลูกชาย แล้วก็พยายามแบบเล่าวีรกรรมไม่ดีของพ่อให้ลูกชายฟัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะรู้สึกไม่ชื่นชอบในเพศตัวเอง ไม่ภูมิใจในเพศตัวเอง ก็มีแนวโน้มที่อาจจะเป็นคนที่แบบ loser คือไม่ชอบความเป็นผู้ชาย แล้วก็แบบไม่ชอบความก้าวร้าว ไม่ชอบความเจ้าชู้ ไม่ชอบอะไรต่างๆ แล้วสุดท้ายก็ทำให้เขามีปัญหาเกี่ยวกับความภาคภูมิใจในตัวเอง เพราะว่าเด็กชายก็พยายามหาต้นแบบ แล้วต้นแบบที่เขาหาได้ง่ายที่สุดคือพ่อ เพราะฉะนั้นเวลาเขารู้สึกว่าต้นแบบของเขามันแย่ เขาก็จะมีมุมมองทัศนคติที่ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเราไปสังเกตดีๆปมระหว่างของคนที่โตมามักจะเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพ่อหรือเรากับแม่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการให้ลูกเติบโตมาเป็นเด็กที่มี self-esteem สูง พยายามนะครับ ถึงแม้เลิกกันแล้ว ถ้าเราไม่สามารถให้อภัยได้ เราก็ต้องไปทำการปลดล็อกให้ตัวเองสามารถ move on ได้เป็นเพื่อนกันได้ เป็นคู่หูในการเลี้ยงลูกกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรายิ่งกันเท่าไหร่ยิ่งทำร้ายลูก เพราะว่าจริงๆ พอไปกันมากขนาดนั้นนะสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็เหมือนเบาสบายผู้ชายก็ไม่จำเป็นต้องมานั่งรับผิดชอบหรือดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำเพื่อลูกดีสุดคือให้อภัยแล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูก แล้วก็ให้เวลาให้พ่อมาดูแลลูกให้ได้มากที่สุดถ้าเป็นไปได้นะครับ